สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้ณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมหรือบุรพาสเตเนชั่นนะครับหรือยิ้มสยองโลกนะครับเป็นมวยมาแทนภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายค่ายมวยไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เจอทางด้านปลายฟ้า ก๊วยบางคอแหลมหรือสิทธิ์สารวัตรหนึ่งหรือสอแสงชัยนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมที่ค่ายมวยมหาหลวงมวยไทยที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่กับมหาหลวงนะครับคอยดูแลเอาใจใส่บำรุงดีบำรุงถึงวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดกับหนึ่งร้อยเก้านะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับเพราะว่าต่อสองปอนด์นะครับวันนี้ ส่วนทางด้านปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลมนะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงอาวุธคล่องแคล่วว่องไวศอกสวนแรงรวดเร็วครับนี่คือสไตล์การชกของน่านปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลมนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลมนะครับก็ไป ชนะคะแนนหลานย่าโมววัฒนะเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนสองร้อยหกสิบหกที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นไล่แขนฟันศอกคมเข่าในดีหักเทดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรพนัสโนนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวย รังสิตนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของน่านน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมมองว่าสองปอนด์นี้มีปัญหานะครับ ผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลมนะครับผมมองว่าไม่มีม้วนเดียวนะครับวันนี้ได้ใหญ่แล้วก็ได้น้ำหนักอีกสองปอนด์ผมว่าต้านอยู่นะครับ คู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกรองไปที่ปลายฟ้าก๊วยบางคอแหลม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์หรือสิทธิ์แก้วประพลหรือยอดขุนพลสอร่มเย็นนะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมในค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลนะครับอยู่กับประธานไก่สิทธิ์แก้วประพลนะครับวันนี้เจอทางด้านอัตพลสอเพชรพระธาตุหรือโชติบางแสนนะครับนักชกจากจังหวัดน่านซ้อมในค่ายมวยสอเพชรพระธาตุอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านอัตพลสอเพชรพระธาตุชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดสาม นะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสาม นะครับโทษทีลดไป หนึ่งจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านอัธพลสอเพชรพระธาตุนะครับ ก็เป็นมวยเข่าบู๊ดุดันครับตีดีแล้วก็เข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับบู๊ดุเดือดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอัธพลสอเพชรพระธาตุนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านอัธพลนะครับก็ไป แพ้คะแนนเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันสิบหกที่รังสิตไฟล่าสุดก็แพ้น็อกให้ทางด้านแก่นนครน้ำจิ้ม ดาบรันสารคามในยกที่สี่ครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นอัธพลสอเพชรพัฒนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์กันบ้างนะครับสำหรับยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับก็เป็นมวยเข่ามวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงป้ายหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนชามะนาวมรัชภัฏอุบลเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดแพ้คะแนนช้างเพื่อนแก้วสายันยิมเมื่อที่ห้าตุลาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านจตุรัสซับปีดาหรือบังลิดแอปไมเคิลนะครับนักชกจากเมืองกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยซับปีดาที่จังหวัดสมุทรปราการวันนี้เจอทางด้านเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์หรือคมเพชรชัยโรจน์เซอร์วิสนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยวีวินยิมที่เกาะสมุยวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจตุรัสซับปีดาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์นะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้ง ขวานำแล้วก็ล็อกตีเหนียวแน่นมีศอกสวนแรงบูดุดันแต่ถ้าว่าวันนี้เสียเปรียบเวทเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์นะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรรุ่งแสนนะครับก็ไปแพ้นอกให้ทางด้านหนึ่งพิชิตสชเที่ยงธรรมเมื่อที่สิบสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกในยกที่สี่ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนลูกช้างเพชรสมนึกเมื่อที่สามสิบกันยายนสองร้อยหกสิบหกที่ตะวันนาบางกะปินะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเพชรรุ่งแสนโอ้โหมอเตอร์นะครับเดี๋ยวไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านจตุรัสซับปีดากันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านจตุรัสซับปีดานะครับเป็นมวยบู๊เปิดเกมเตะต่อยแรงบู๊ดุดันขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดสวนแรงครับหัวใจใหญ่กว่าตับหัวใจเกินร้อยอาวุธครบเครื่องครับนี่คือสไตล์การชกของน่านจตุรัสซับปีดานะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านจตุรัสซับปีดานะครับก็ไป ชนะน็อกถั่วเขียวเกียรติกำพลเมื่อ สิบห้า สิงหาคม สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็ ไล่คู่ชกลงในยกที่สี่ครับต่อยกับมัจจุราชปอพงสว่างเมื่อที่หนึ่งกันยายน สองร้อยสิบหก ที่เวทีมวยรังสิต ไฟล่าสุดแพ้คะแนนหนึ่งเอราวัณเมื่อที่ยี่สิบหกกันยายน สองร้อยสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านจตุรัสซับปีดานะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจตุรัสซับปีดาให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหรือวอสังประภัยหรือศักดิ์วิเชียรนะครับมาแทนกับทันหันนะครับวันนี้ชกกันแบบไม่ชั่งน้ำหนักนะครับสำหรับทางด้านเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้เจอทางด้าน กุ้งไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือสอสมหมายหรือสอพีทียิมนะครับก็มาแทนกระทันหันไม่มีการชั่งน้ำหนักด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าย่านสุทธิสารครับวันนี้ชกกันในพิกัดปล่อยๆนะครับสบายๆครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็พร้อมรบด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นกุ้งไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นกุ้งไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้าแต่ถ้าว่าฟอร์มหลังนี้สองฟอร์มหลังนี้เข้าเพจนะครับแพ้คะแนนรักชุมพรท่าแสยาสัตว์เมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นกุ้งไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของนั่นเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นมวยบู๊เตะต่อยแรงเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้แรงบู๊ดุดันหมัดศอกแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็ไปชนะนอกตีใหญ่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าในยกที่สองเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่จังหวัดเชียงราย ไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัชริยากีฬาสยามหรือจอพัชริยาในเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยสิบหกที่วิกหมอชิดแบบชูสวนราคา ยี่สิบ สามสิบเอ็ด ครับวันนั้นที่ช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับผมมองว่าอาวุธหนักอาวุธแรงแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงวันนี้น่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ